คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับคุณสาธรเตรียมชัยศรีนะครับผมท่านเป็นผู้จัดการฝ่ายผลิตบริษัทยูโรเบสเทคโนโลยีจำกัดนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับก่อนอื่นนะครับผมอยากทราบว่าวันนี้ครับเรามีเครื่องอะไรที่จะมาให้คุณผู้ชมได้ทราบกันบ้างครับ
ครับก็วันนี้เราก็มี สอง เครื่องด้วยกันนะครับ เครื่องแรกก็คือเขาเรียกว่าเอ่อ Falling Film Evaporator
ครับ
หรือเรียกว่าเอ่อเครื่องระเหยข้นแบบฟิล์มบางนะครับ
อืม
เครื่องที่ สอง เรียกว่า Spray Dryer หรือว่าเครื่องอบทำผงแห้งแบบพ่นฝอย
ครับ อืมก็วันนี้มีสองเครื่องใช่ไหมครับผมแล้วผมอยากทราบว่าอะไรเป็นจุดประกายให้เกิดการพัฒนาทั้งสองเครื่องนี้ขึ้นมาครับ
อืมครับเรามองเล็งเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศแห่งการเกษตรนะครับแต่เผอิญว่าเราเนี่ยปกติเรามักจะส่งออกหรือขายเนี่ยเป็นในรูปแบบของวัตถุดิบซะมากกว่า
อืมครับ
ซึ่งในตัวของวัตถุดิบเนี่ยมันขายได้เยอะก็จริงแต่ราคามันค่อนข้างถูก
ครับ
นะครับทางต่างชาติเนี่ยเขาซื้อไปเขาก็มีเทคโนโลยีในการแปรรูปของเขาเมื่อเขาแปรรูปเสร็จปุ๊บเขาก็ส่งกลับมาขายเราในลักษณะที่ราคาสูงขึ้น
ครับ
เนื่องจากว่าเขามีเทคโนโลยีในการแปรรูปซึ่งในประเทศไทยก็ตามเนี่ยมันยังมีอยู่ค่อนข้างน้อย
ครับ
เราก็เลยอยากจะคิดค้นเทคโนโลยีขึ้นตรงนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้เกษตรกรของไทยเนี่ยมีโอกาสที่จะเพิ่มมูลค่าของสินค้าที่เขามีอยู่
อืม
โดยที่ใช้เทคโนโลยีที่เป็นเทคโนโลยีขั้นสูง
ครับ
และก็ราคาไม่แพง
อืม
แบบนี้เนี่ยจะทำให้เขามีรายได้ที่ดีขึ้น
ครับผม
และ สภาพโดยรวมของประเทศไทยเนี่ยก็จะมีรายได้ที่มากขึ้นด้วยจากตรงนี้ครับ
อืมครับผมแล้วถ้าพูดถึงการทำงานของทั้งสองตัวเครื่องนี้ครับผมอยากให้อธิบายตั้งแต่เริ่มผลิตเลยจนถึงมาเป็นวัตถุดิบเป็นผลิตภัณฑ์เลยครับ
อ๋อเอาเป็นว่าเริ่มจาก Falling Film แล้วกันก็คือตัว Falling Film เนี่ย วัตถุดิบเริ่มต้นนะฮะ
ครับ
จะออกมาเป็นลักษณะน้ำผมให้จินตนาการถึงนมแล้วกันน้ำนมเนี่ยมันจะมีความเข้มข้นอยู่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับจุดประสงค์เราอยากจะทำน้ำนมเข้มข้น
ครับ
สมมุติจะเอาน้ำนมเข้มข้นไปทำโยเกิร์ตนะครับเรามีเป้าหมายว่าอยากให้มันเข้มข้นจาก สิบ เปอร์เซ็นต์ เป็นสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เราก็จะต้องใช้ตัวนี้นะครับที่เรียกว่า Falling Film Evaporator หลักการทำงานของมันก็ก็คือ เราเอาเอ่อน้ำนมเนี่ยเข้าไปในเครื่องนะแล้วก็เดินเครื่องเครื่องตัวนี้เนี่ยจะทำการระเหยน้ำ
ครับ ครับ
ระเหยน้ำอย่างเดียวนะครับระเหยน้ำออกจากตัววัตถุดิบก็คือนมตรงนี้เนี่ยระเหยน้ำออกไปเรื่อยๆสัดส่วนของของแข็งกับของเหลวในตัวน้ำนมเนี่ยก็จะเอ่อเปลี่ยนไปตัวน้ำจะน้อยลง
ครับ ครับ
ตัวตัว solid เนี่ยก็จะสัดส่วนก็จะมากขึ้นเรื่อยๆจนจะได้ความเข้มข้นที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์แบบนี้ใช่พอเราได้น้ำนมที่เข้มข้นแล้วเราอยากจะหยุดแค่นี้ก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำเป็นผง
ครับผม ครับ
เราก็ใช้เครื่อง spray dryer เครื่อง spray dryer เนี่ยหลักการทำงานของมันก็คือเมื่อเราเอาน้ำเนี่ยเข้าไปในเครื่องแล้วปุ๊บเนี่ย
ครับ
เราจะ feed เขาเรียกว่าเราจะถูกถูกปั๊มผ่านหัวฉีดที่เรียกว่า nozzle
ครับผม
ตัว nozzle ตรงนี้เนี่ยจะทำการ atomization หรือที่เรียกว่าพ่นฝอย
ครับผม
ให้เป็นละอองบางๆให้เรานึกถึงจินตนาการถึงตอนเราฉีดสเปรย์ น้ำยาล้างกระจกอะครับ
อืมครับ
มันจะออกมาเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนั้นนะครับ
ครับผม
เป็นละอองเล็กๆอย่างนี้
ครับ
แล้วข้างในเครื่องของ spray dry เนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าลมร้อนใช้ฮีเตอร์เป็นการสร้างลมร้อนเสร็จปุ๊บเมื่อละอองเล็กๆละอองน้ำเล็กๆเจอกับลมร้อนก็จะทำให้น้ำระเหยออกเมื่อน้ำระเหยออกก็จะเหลือแต่ตัวของแข็ง
ครับ ครับ ครับผม
ที่อยู่ในน้ำมันก็จะหล่นลงมาออกมาเป็นผงแบบนี้
ครับ
ในส่วนของ Falling Film Evap เนี่ยของเหลวจะไหลลงมาเป็นแบบฟิล์มบางนะครับเพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่จะเป็น
ครับ
heat exchanger เนี่ยแลกเปลี่ยนความร้อนนะครับทำให้ตรงนี้ลดประหยัดพลังงานลงไปได้
ครับ อืม
หลังจากนั้นเนี่ยลงมาที่ถัง separator ในส่วนถัง separator นะครับจะมีหน้าที่แยกไอ
ครับ ครับ
นะครับ ส่วนที่ระเหยออกมาเป็นไอเนี่ยจะถูกแยกออก ถูกดูดแยกออกไปที่คอนเดนเซอร์
ครับ ครับ
นะครับแล้วส่วนของเหลวเนี่ยก็จะถูกปั๊มกลับไปที่ feed tank แล้วก็วนอย่างนี้เป็น
ครับ
loop